สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะวันนี้เรากลับมาอยู่ในโอ๊ยไอ้เหี้ย มีคนมาชนพอดีเป๊ปเลย โอเคเอาเป็นว่าเราอยู่ในเกมเนี้ยแล้วผมจะมาตีบวกรถในวันนี้นะมีทั้งหมด 62M ผมว่าซื้อที่ตีบวกเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มโอกาสใช่ไหม 12M อีก 50M แล้วก็จะหวดให้หมดเลย ไหนๆเงินก็เหลือแล้วผมแต่งรถแล้วเงินมันเหลือผมอยากจะได้ล้อมาก ไอ้พวกล้อใหม่ๆอะที่เป็นกิจกรรมตีบวกอะ มันไม่มีใครเอามาขายเลยผมก็เลยตีบวกเล่นเนี่ย ผมมาดูก่อนว่านี่เท่าไหร่ 500,000 570,000ซื้อเป็นชิ้นน่าจะคุ้มกว่า เอา6 ล้านแล้วว่ะโอเคซื้อ10 ชิ้นด้วย นี่5 ล้าน <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบโดนเมื่อกี้ละ5.6 ล้าน เฮ้ยมันหมดแล้วนี่ เราจะใช้ตอนที่ บวก7ขึ้นไปแล้วนะ จัดไป อันนี้เราบวก8ละ ถ้าเราบวก9 10แล้วมา11เลยแก มันก็เลิกเลยดิคลิปเนี้ยคลิปนี้มันก็นาทีเดียวอะดิใช่ไหม จัดไปเอาบวก9ให้ได้ก่อน ไม่ต้องมีสูตรแล้วงั้นอะคนมันจะตีติดอะ สวย เหลือบวก6ว่ะ ไอ้สัส เสียงหายเลย อันนี้ไอ้บวก7นี่ผมก็ใช้อะ เปลืองดี เอาบวก8ไป มันจะ มีโอกาสได้บวก11กับเขาบ้างปะวะ เห็นเขาตีติดกันกระจุยกระจายเลยอุ้ยบวก9แล้วว่า ไม่ธรรมดาในรอบนี้ โอ้ยมันลงแรงจังวะน่ะไอ้เหี้ย ถ้าตีบวกแตกลด1 ถึง 3เต็มแม็กเลยนะ ใช้คุ้มมาก แต่ไป โอ้ เหลือ4ละ ไอ้นี่สคิปไปเลยนะจะถึงบวก6กลับมาบวก7อีกครั้ง เอ้ยแล้วก็บวก8อีกครั้ง เอ้ยบวก9อีกครั้ง เอ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาบวก10โอ้ เชี่ยภาพเดิมไอ้สัตว์เฮ้ยมันวนเวียนจังวะ กูจะหมดแล้วในของกูเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ตีบวกเพิ่มอีกเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บปวด บวก10มันยากจริงเลย แล้วนึง ต้องกลับไปบวก6ก่อนบวก3ละ บวก6โอ้โหชิบหายละ จะบอกนะว่ากูจะวนลูป สวย ก็ไม่ใช่ย่อยนี่หว่า จัดไป โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยมีคนมาให้กำลังใจด้วยว่ะ เขาให้กำลัง ใจผมด้วยวะไม่น่าใช่ไปเขาไม่น่าจะไม่รู้จักผมอะ ดูต่อ เอ้ย บวก5ทำไมรู้สึกว่าบวก6มันก็ยากแล้ววะมาละ จัดไป บวก7เดี๋ยวแม่งขึ้นไปบวก9ใช่ไหมเดี๋ยวแม่งแตกที่10อีก ตามสไตล์ของเกมนี้ เอาเลยดิ เพิ่มเป็นอะไรกับการลงมาเหลือ6วะ ต้องไปซื้อไอ้นี่เพิ่ม ซื้ออีกสัก20ชิ้นแล้วกัน เปลืองตังค์ดีเหมือนกันนะจริง12ล้านโอเค ดูต่อครับ บวก8บวก9ต่อ อย่ารอช้า โอ้เหลือบวก7ยังดีนะ ยังดีไม่ลงไป6ปกติลงไป6ตลอด บวก8บวก9ไป ไอ้เหี้ย วนเวียนดีเว้ย บวก8ผมใช้ไอ้เพิ่มโอกาสเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยมันวนเวียนจังวะ7 8 8 9เหลือ7อ่ะเอาแก8 9สักทีที่มึงลีลาหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ลงมา6เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงินยังเหลืออยู่ ไปต่อ <laughs> เละเทะ เอาบวก6มาอีกครั้งเลย โอ้ตายแล้วโอ้ ตายแล้ว บวก6แล้ว บวก7ต่อ เอ้ยบวก8ไปเพื่อน โอ้กูจะได้ทำปกคลิปไม่ได้วันเนี้ยปกคลิปแบบบวก10ไปบวก11เงี้ย ขอตีสักทีได้วะ10ไป11เนี่ย ขอทีเดียวพอ โอ้โหไอ้เหี้ยเหลือ3ด้วยซ้ำ ขอได้ลุ้นหน่อย สักครั้ง50ล้านเนี่ยมีโอกาสสักครั้งไหมที่จะได้ตีจาก10ไป11เนี่ย เหี้ยไม่มีเลยนี่มึงก็ใจร้ายนะ เหลือ4ละ5กลับมาอีกครั้ง วนเวียนจริงโอ้ ตายละ เอา6ละ7ไป ไอ้เหี้ยเอ้ย เอา6มาแล้วไปต่อ โอกาสไปกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย8รัวๆไปดิ9 เอ้ยเฮียเอ้ยลงมาอีกแล้ว โอ้ สัตว์เละเทะเละเทะจริง นี่วนเวียนมากเลยเนี่ยมันไม่ขึ้นไป10สักทีว่ะ โอ้โหเหลือ4ด้วยซ้ำ จัดไป ผมว่า เราใช้การแตกเปลืองกันนะไม่ใช่การแตกเลยไอ้เพิ่มโอกาส ไม่เห็นแม่งจะช่วยเลย เฮ้ยเอาดิ พอบ่นเท่านั้นแหละ เอ้ยพอบ่นเท่านั้นแหละมาเลย โอ้ เชี่ยเอ้ยกูได้ทำปกคลิปไหมเนี่ย อ้าวหมดอีกแล้ว ซื้ออีกสัก10ชิ้นแล้วกัน10ชิ้น6ล้าน ใช่ปะ น่าจะพอดีน่าจะเงินหมดพอดี ใช่ไหมครับ โป๊ะ โอ้โหเฮียเอ้ย เผลอๆกูอยู่บวก7แน่เลย โอ้ เละเทะละ50ล้าน <laughs> อ๋อกดผิดยังไม่ได้กดไอ้นี่เลย เรียบร้อย5ล้านว่ะ จะถึงบวกอะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ยกลับมาแล้วเหลืออยู่ 4M เอ้ยกู ไม่ได้ลองตี11ไป10เลยเอ้ย10ไป11เลย11ไป10ตีไป โอ้แตกเรียบเฮ้ยได้เงินไปอีกนิดนึงว่ะ นิดนึงจริง5ล้าน ไปต่อ ได้แค่บวก9วะเนี่ย น้อยเหมือนกันนะโอกาส เอาบวก9เงินจะหมดละ เอ้ยบวก10ไปเพื่อน ได้ปกคลิปขึ้นมาหน่อย โอ้โหไอ้เชี่ย เงินหมดแล้ว จบกันแค่นี้ <laughs> ได้บวก8ป่ะบวก5ด้วยซ้ำ เอ๊ะบวก8บวก8สวยงาม จบที่บวก5ได้เงินยังไม่หมดนี่หว่า ดีเพื่อน หมดตูด เงินไม่พอสวย ได้เศษมาเต็มเลย แล้วนึงหาที่เก็บก่อน ตายเจ๊งยับ ไม่ได้ด้วยไม่ได้อย่างที่ต้องการด้วย เอาไว้นี่ เรียบร้อยให้ทุกคน เจ๊ง ผมขอเก็บเศษทองคำก่อน โอเค ตีบวกไป 50M สิ่งที่เราได้มา ก็คือบวก 4 ที่ option โคตรห่วยเลย จริงๆเดี๋ยว ตีถึงบวก 9 ผมน่าจะพอแล้วจริง โอ้ใครเขาตีบวก 13 ติดไปแล้ว เอาเรื่องจัด โอเค ประมาณนี้ ชอบไงก็ กดไลค์ด้วย กด subscribe ด้วย อาจจะมาไม่บ่อย อาจจะมาแค่คลิปนี้แล้วก็หายไปอีกประมาณ 10-20 ปีอะไรเงี้ย แต่ก็ไหนก็มาละให้ดูรถหน่อยไหม อวดรถหน่อยเดี๋ยวผมแต่งไป เดี๋ยวจะไปเก็บเวลคนเดียวนะไม่ stream หรอก ผมบอกเลย นี่ ใส่เซตผี บวก 5 เซตผีนี่คือที่ผมเปิดได้จากไอคลิปนู้นอะแล้วขายไม่ออก ผมเลยเอามาใส่ซะ แล้วก็มีโคโดโมะนี่เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ยซื้อในกลุ่มด้วย ไม่ได้ซื้อในตลาด แล้วก็ลายนี้น่าจะเป็นซื้อมานานแล้วขายไม่ออก แล้วหวอเป็นหวอแดง ล้ออีเกิล ป้ายนอส โอเค ประมาณนี้ เจอกันใหม่ ถ้ามีอะไรน่าสนใจนะจะกลับมาลงคลิป อาจจะไม่ stream แล้วขี้เกียจ ไปแล้วฮะทุกคน ไปฮะ